สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหรรษาในตอนที่ 22 กันต่อนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็จะไปสร้าง golem แล้วก็ไปจับสัตว์มาเลี้ยงกันต่อเลยจ้า ท่าดา และนี่ก็คือตู้ปลาขนาดเล็กของเราเอามาแต่ว่าอะไรไม่เข้าพวก เฮ้ยพายืนเกยตื้น
เฮ้ยไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรเอ้ยไม่ใช่ใหญ่เลย <laughs> นี่พี่เคนเองโอ้โหหล่อขนาดนี้
โอ้ยฉันกล้าพูดนะ
นี่มาดูสิลูกๆของเราน่ารักเวอร์เลยดูดิ
มีทั้งปลาคาร์ฟแล้วก็ sea bass แล้วก็ปลาหมึกดัมโบ้เฮ้ยอย่างน่ารักเลยอ่ะ นี่เลยนี่เลยเจ้ามดงานตัวน้อย
ยังไม่ได้ทำบ้านให้น้องมดเลยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวน้องต้องอยู่บ้านใต้ดินนะเปล่า เพราะว่าพวกมดเนี่ยอาจจะชอบอยู่ใต้ดินก็ได้นะ
อย่างนี้ต้องขุดบ้านแล้วให้เป็นรูแล้ว
<laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เคนเดี๋ยวกัน <laughs> เราให้น้องพักไว้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้ววันนี้เรามีภารกิจไปทำอะไรกันหรอ
วันนี้เราก็จะลองของใหม่สร้างโกเลมสุดโหดมาปกป้องหมู่บ้านของเราไง
ใช่แล้วใช่แล้ววันนี้นะ เราจะสร้างโกเลมแบบใหม่กัน แบบว่าทดสอบ test ๆนะเนาะแล้วก็ไปจับสัตว์มาเลี้ยงกันต่อค่ะ บ้านของเราเนี่ยยังไม่เป็นสวนสัตว์นะ เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงเข้าไปอีกค่ะ ก่อนอื่นต้อง craft ฟักทองใส่ทอสไว้ก่อนเนาะโอเคเก็บไว้ก่อนนะ โอเคเอาทำแค่2อันก็พอเนาะ
บอกเลยนะว่าถ้า work นะพี่เคนจะสร้างหอคอยมาให้โกเลมยืนข้างบนแล้วยิงจิ้ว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 ลงมาเลย
เฮ้ยมันจะ work เหรอ <laughs> golem มันจะยังอยู่เหรอมันเหมาะแต่แบบสู้เฉพาะหน้าไม่ใช่หรอ อันนี้จะเป็น golem redstone นะเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทำจากบล็อก redstone นี่ล่ะ เอาแล้วนะ น้องจะเกิดหรือเปล่าฮึบอุ้ย
โอ้โหตัวยังใหญ่อะอ้อมอุ้ยอย่างเท่
น้องมาแล้ว อันนี้เหมาะจะเป็นสายแทงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูดิท่าทางน้องจะถึกกันเนี่ย แต่ว่าดูท่าทางน้องจะเดินช้านะคะ ก็คือน้องเคลื่อนไหวช้าเนาะ แต่ว่าน่าจะตีแรงพอสมควรนั่นแหละ แล้วก็มีความถึกกันเนาะ
นี่จุงได้ด้วย
นี่โกเลมถึก โอเคเราไปเก็บน้องไว้ก่อนนะ เรามาทำตัวที่2กันต่อดีกว่าค่ะ ตัวที่2เนี่ยเขาเรียกมันว่าโกเลมเตาเผานะคะ เพราะว่าตรงกลางตัวของน้องเนี่ยทำจากเตาเผาเนาะ แล้วก็จะต้องใช้โคเป็นหลักด้วยค่ะ เราก็จะเริ่มทำตัวแรกกันก่อนเลยเนาะ เป็น prototype นะคะ อันนี้เราทำเป็นเตาเผาเนาะ แล้วก็ทำเป็นแขนขาของน้องค่ะ แล้วก็ใส่หัวฟักทองลงไปฮึบนี่ แล้วก็ต้องใส่เป็น coal block ลงไปตรงกลางนะคะ น้องถึงจะเกิดเนาะ เอาละนะ เอาเดี๋ยวไปแปะหน้าน้อง
เฮ้ยตรงกลางไม่ใช่บังนะ
<laughs> ใส่ลงไปในเตาเลยฮึบแบบนี้ น้องก็จะเกิดออกมา
อุ้ยตัวนี้ก็เท
เอ้ย
่
ตัวนี้รู้สึกว่าจะติดไฟอะเนาะ
ดูดิตรงกลางมีเตาหลอมเลยนะเนี่ยเสียดายนะช่วยเผาของไม่ได้เนี่ย
นั่นน่ะดีแต่ว่าน้องน่าจะถึกอยู่นะ เพราะว่าน้องเป็นแบบว่าสายเหล็กอะเนาะ เอาล่ะ เอาน้องไปผูกไว้ก่อน จริงๆมันมีอีก2ตัวนะ แต่ว่าอีกตัวสุดท้ายรู้สึกเลือดมันจะน้อยแล้วก็ตัวมันจะเล็กกันเนาะ เราเลยกล่าวว่าจะเลือกโกเลมที่แบบว่าใช้จากพวกหิน black ดำแทนแล้วกันนะคะ แล้วก็ใช้จากแมกมาด้วยเนาะ เราก็จะใช้หินดำค่ะกับแมกมาวางไว้แบบนี้ แล้วตามด้วย grit blackstone ค่ะ แล้วก็บนหัวเนี่ยก็ใช้เป็นบล็อกของ jack-o'-lantern นะ วางไว้ข้างบนสุดนะคะ ซึ่งเจ้าโกเลมตัวเนี้ยมันเป็นโกเลมไฟนะคะ แต่ว่าน้องแพ้น้ำแล้วก็แพ้ฝนนะคะ
โอ้โหอย่างเท่อะอ้าวแพ้ฝนด้วยเหรอโอ้ยทางนั้นเดี๋ยวต้องทำหลังคาไว้แล้วเดี๋ยวฝนตกอ่ะ
แล้วบางทีเนี่ยตัวน้องก็จะติดไฟอะเนาะ เพราะว่าตัวน้องทำจากแมกมานะคะ
ไว้น้องไม่ชอบอาบน้ำ
<laughs> น้องโดนน้ำไม่ได้ น้องแพ้น้ำ
ไปทางนั้นพาเด็กๆที่น่ารักของเราทุกคนอ่ะไปบู๊กันดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องรอกลางคืนก่อนเนาะถ้ากลางคืนแล้วเนี่ยเราให้น้องไปบู๊นะคะว่าน้องแต่ละตัวเนี่ยจะสู้แบบไหนกันนะ
ไปอู้แปลบกลางคืนแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ก็ดึกแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นต้องพาน้องไปไฟกันนะ
นึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลานอนแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่งนอนเราพาน้องไปไฟกันดีกว่าเราอยากทดสอบว่าน้องแต่ละตัวเนี่ยวันไหนเนี่ยมันจะเจ๋งกว่ากันเอาตัวไหนนี่พี่เคนเอาไป3 ตัวเลยเปล่า
เอ้ยอ้อมไฟลุกไฟลุกเอ้ยแย่แล้วน้องแกะน้องแกะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
เอ้ยน้องแกะแย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโกเลมแมกมาใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเผาบ้านพี่
<laughs> น้องแกะตาเหลือกแล้วอ้อม
เฮ้ยพี่เคนดูดิเจ้าตัวเนี้ยคือมันแพ้น้ำแล้วมันก็แบบว่าตัวติดไฟด้วยแหละ
โอ้ยโชคดีมากเลยอยู่ไงทั้งวันเนี่ยไฟไม่ไหม้แกะเนี่ย
ต้องเอาน้องไปผูกไว้ที่อื่นนะ
ไม่น่าไม่ชอบอาบน้ำ
เอ้ยน้องไม่ชอบอาบน้ำอยู่แล้วเพราะว่าน้องมาจากไฟไงน้องก็ต้องแพ้น้ำดิเราจะไปแถวทุ่งด้านหลังตรงนี้นะ
ไหนลองไปเทสดีเป็นยังไงนะ
ไปที่มันไม่มีทอสน่ะไปดูข้างหลังดิมี monster อะไรให้เราซ้อมมือบ้าง
ไปที่มันไม่มีอ้อมอ่ะ
<laughs> เอ้ยมีเข้าทุกที่นั่นแหละนี่ไง skeleton น่ะ
เออระวังระวังมาแล้วยิงแล้ว
ไอ้น้องสนใจบ้างดิเฮ้ยน้องช่วยปกป้องพี่หน่อย golem
ไปแล้ว
นี่น้องตีอ๋อ
โอ้ตีเป็นไฟเลยเหรอ
ตีแล้วตัวติดไฟโอ้น้องโหดเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวสุดยอด
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ไปต่อไปต่อนี่ซอมบี้ซอมบี้มาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยโอ้โหน้องตีซอมบี้ตัวติดไฟตายเฉยโอ้ถึงแม้จะตีไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่นะแต่รับรองว่าตีแล้วติดไฟแน่นอน
แต่ตัวนี้ต้นทุนถูกมากเลยนะใช้แค่เหล็กเองอะ
ใช่ตัวนี้เหมาะกับการจะไปสู้กับพวกโจรก็จะดีนะนี่ตอนนี้เอาเจ้าตัวแมกมาไฟดีกว่าเนาะ
แต่งั้นนะอ้อมเราต้องไปยั่วยวนให้เจ้าพวกโจรมาบุกบ้านของเราแล้ว
แล้วนั่นก็จะยิงไฟไหม้บ้านเลย
โอ้ไม่
<laughs> คิดว่าเจ้าตัวนี้ไม่เหมาะจะสู้แบบที่มันมีสิ่งปลูกสร้างในบ้านนะเนาะเพราะงั้นมันก็จะติดไฟนะนี่พี่เคน skeleton เพียบเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ลองดูว่าน้องจะสู้ยังไงเฮ้ยน้องยิงไฟได้อ๋อน้องยิงลูกไฟได้
จริงนี่โอ้โหยังโหดอ่ะ
อุ้ยแต่ว่ามันจะทำให้อย่างอื่นติดไฟอะดิ
โกเลมเนี่ยนะพ่นไฟได้โอ้สุดยอด
ใช่น้องพ่นไฟได้เป็นไงล่ะน้องเจ๋งอะเปล่านี่โอ้โห มีลูกสมุนแบบยิงไฟได้มันก็ดีอย่างนี้นะไม่แพ้มังกรเลยเนาะแต่อย่างเดียวบินไม่ได้
ให้บินได้ก็โหดเกินแล้ว
<laughs> เอ้ยแต่น้องอ่ะโอ้โหยิงตลอดเลยนะเห็นเป้า
เหล็กทั้งดุ้นมันจะบินได้ไง
<laughs> เฮ้ยอย่างเงี้ยมีกองทัพโจรอ่ะสบายบลือเลยแหละแต่ว่าต้องล่อมาห่างๆเลยนะเดี๋ยวมันโดนไฟไหม้บ้านตายเนี่ยมาตัวต่อไปดีกว่าพี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์ของเราตัวนี้
มาได้เวลาลองอีกกอพลังเลสโตน
โลกแพ้เบกเบิ้มมาทางเนี้ยโลกแพ้บิ๊กเบิ้มอ่ะดูดิว่าโลกแพ้จะสู้ได้สักแค่ไหน
น่าจะโหดสุดหรือเปล่าเนี่ย
มันน่าจะเลือดเยอะเปล่า
น่าจะกินเยอะสุดนะ
<laughs> เราสามารถฮิวเลือดให้น้องได้นะคะโดยใช้ redstone เนาะนี่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ฮิวเพราะเลือดน้องยังไม่ลดเดี๋ยวมันขึ้นไวช้ามีความรู้สึกช้าเฮ้ยน้องไม่ช่วยเขา
อ้าวงานเข้าแล้วทำไมอ่ะ
น้องเคลื่อนไหวช้าน้องรู้สึกช้าดูดิน้องแทบจะไม่ตีเลยอ่ะ
อาจีโอ้ยงานเข้าแล้ว
เดี๋ยวต้องรอก่อนรอน้องก่อนเฮ้ยอย่างนี้มันจะไปทันกินได้ไงอ่ะนี่ไงน้องตีทีเดียวสลบเลยอ่ะเห็นป่ะ golem redstone มันตีทีสองทีหน้าทิ่มเลยอ่ะ
โอ้ยยังโหดน่ะตัวใหญ่ตีแรงแต่เดินช้าเนาะ
เคลื่อนไหวช้าเอาละยังเหลือเจ้าซอมบี้ให้เราซ้อมอยู่ไปเลยเจ้า golem เฮ้ยโอ้เดินช้า <laughs> เมื่อไรมันจะถึงเนี่ย
อืดเหมือนเจ้าของเลย
มัน creeper ไอ้ creeper มาแล้วน่ะนะ creeper ยังเดินไวกว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวน้องตีไม่ค่อยโดนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโดนแล้วนี่แหละ creeper เฮ้ย creeper ล่ะน้องจะสู้ยังไงอ่ะสองทีตายเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวน้องตีไม่โดน
ตัวแย่แล้ว <laughs> ตัวแย่แน่เลย
น้องตีไม่โดน
งานนี้ตัวแย่แน่ๆบอกเลย
เฮ้ยเขาว่าแบบพวกแบบ golem เตาเผากับ golem magma น่าจะ work กว่านะโอ้ยดูดิน้องถึกก็จริงนะแต่น้องช้าเอาเลยไปพักก่อนเร็วโอเคเราผูกน้องไว้ที่เดิมก่อนนะ
นี่พี่เคนทำหลังคาให้เรียบร้อยกันฝนตกนะ
ถ้ามีอะไรจวนตัวแบบโจรบุกเนี่ยเราก็สามารถสร้างน้องขึ้นมาได้เลยนะ
เอาอยู่ดีๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่เคนไปหาลูกๆใหม่มาเลี้ยงกันนะ
แล้วก็ภารกิจต่อไปเนี่ยต้องไปตามจับสัตว์มาเลี้ยงกันต่อเนาะซึ่งเราเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ป่าสวรรณากันก่อนนะคะเราอยากจะไปลองดูซิว่าในป่าสวรรณาตอนนี้มีสัตว์อะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาอีกบ้างเนาะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อยู่ข้างบ้านเรานี่เองเนาะแหมดีจุง
แล้วสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ๆที่จะเจอก็คือกวางเลี้ยงผาไม่ใช่
อ้าวนึกว่าตัวที่ใส่ชุดเกราะข้างหน้าพี่เคนนะสิ
ไอ้เจ้าตัวคอยาวๆนั่นคือยีราฟ
อุ้ยคุณยีราฟโอ้โหคอยังยาวเลย
ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ใช่เราสามารถเอาน้องกลับไปเลี้ยงได้นะแล้วก็ขี่น้องได้
เฮ้ย เจอเพื่อนอ้อมแล้วอ้อมไปทำอะไรนั่น
ไอ้ ฮิปโปโปเตมัส
โอ้โหเต็มเลย
เราต้องล่อน้องด้วยแตงโมน้องชอบกินแตงโมนี่ไงนี่ไงพี่เคนมาใกล้ๆน้องดิน้องชอบแตงโมมากเลยนะ
น่ารักจุง เอากลับไปเลี้ยงด้วยได้ปะ
แต่น้องดุนะดุแบบไม่มีเหตุผลนะต้องระวังนะเดี๋ยวน้องกัดเอ้ยถ้าน้องกัดอะขากรรไกรกับฟันน้องมันแข็งแรงมากเลยนะ
เอาเหรอ โอ้หน้าตาออกแต่น่ารักกันดูดิตะมุตะมิน่าดูเลย
ไอ้อยากกินแตงโมอะแด้ <laughs> ถ้าเราให้แตงโมบล็อกน้องกินนะคะน้องก็จะออกลูกเนาะนี่ไงเดี๋ยวลองให้ดูนะจิบกันแล้วแล้วน้องก็จะออกลูกนี่ไง
อุ้ยออกมาแล้วโหตัวเบลอเลย
ออกมาเป็นลูกฮิปโปโปเตมัสด้วยล่ะ
<laughs> โอ้หน้ายังใหญ่อ่ะ
<laughs>
นี่มันไซส์ SD ป่ะเนี่ย
พี่แค่เราขึ้นมาดูดิอ๋อฮะเดี๋ยวดิอ้วนจำมั่มดีจริงๆเลยนะเราน่ะ
โอ้ยมันของจริงเลย
อยากกินแตงโมแด้
ตาเหล่ด้วยนะ
<laughs> ไปเราไปหาพ่อแม่ของเจ้านะวันนี้เราไม่จับฮิปโปโปเตมัสไปเลี้ยงดีกว่าเนาะเราจะมาตามจับเจ้ายีราฟกันก่อนค่ะซึ่งป่าสวรรค์น่าเนี่ยก็อยู่ใกล้บ้านเราเลยแหละไปแหละจูงกลับบ้านนี่สบายเลยน้องก็จะเป็นม้าลายที่ชอบกินแอปเปิลสีแดงเนาะถ้าเราให้แอปเปิลสีแดงแล้วก็น้องก็จะชอบมากเลยแหละแต่ว่าวิธีการจับก็คือขึ้นขี่นะคะขึ้นขี่จนกว่าน้องจะรักกันเนาะแล้วก็ใส่ unsaddle ลงไปค่ะ
หาได้แล้วเหรอ
เราก็จะบังคับน้องได้เนาะ
อุ้ยยังเท่ม้ามีลายด้วย
ก็จะเหมือนม้าปกติใน Minecraft เลยนะ
อย่างนี้ต้องพาน้องไปด้วยเวลาจะข้ามถนนนะ
แต่ลายของน้องเนี่ยก็จะเป็นลายม้าลายเราก็จะขี่น้องกลับบ้านเนาะแล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อที่บ้านนะคะถ้าเราให้แอปเปิลทองน้องกินเนี่ยน้องก็จะออกลูกเนาะสำหรับม้าลายนะคะแล้วก็ยีราฟค่ะนี่ดูดิมันเอียงคอมองเรา เฮ้ยน้องอยากกินแอปเปิลแดงเจ้ายีราฟนะคะชอบกินแอปเปิลแดงมากๆเลยล่ะ
โอ้โหดูสิน้ำลายหกแล้วเนี่ยเดินตามกันใหญ่เลย
ถ้าเราถือแอปเปิลแดงแล้วก็น้องจะเอียงคอเดินตามเลยนะให้แอปเปิลแดงน้องกินค่ะนี่เลยเราก็จะขึ้นขี่น้องได้ค่ะแล้วถ้าให้ wheat block ล่ะถ้าให้ wheat block นะคะน้องก็จะออกลูกค่ะก็จะเป็นการขยายพันธุ์ยีราฟอะเนาะ
โอ้หาดูเจ้าตัวน้อยสิโอ้ยน่ารักจุง
แต่ว่าตัวใหญ่เราขี่ได้แล้วนะเนี่ยให้แอปเปิลน้องกินเราก็จะขี่น้องได้
เอาเฮ้ยขี่ด้วยเหรอโอ้โห
ใช่ขี่ได้นี่บังคับได้ด้วย
วิวสวยเปล่า
นี่น่ารักอะดูดิเฮ้ย แต่ว่าขี่ได้ไม่นานนะถ้าน้องแบบเบื่อเบื่อแอปเปิลแล้วเนี่ยน้องก็จะสลัดเราลงนะคะเราค่อยให้แอปเปิลใหม่แล้วก็ขี่ใหม่ได้เนาะ
ค่าตัวแพงนะ
ใช่น้องกินแอปเปิล
ไปลากกลับบ้านกันดีกว่า
โอเคแล้วก็จะพาน้องกลับบ้านเนาะแต่ว่า <laughs> หมดค่าชั่วโมงโชว์ตัวละ
อ้าวหมดค่าตัวแล้วเหรอ พี่เคนว่านะอ้อมเราใกล้แล้วล่ะ
ได้เลยเหรอ
ใกล้จะเป็นไนท์ซาฟารีแล้วดิบ้านเราอะ
ก็ดีดิเขาชอบสัตว์เยอะๆ
ตัวอะไรไม่รู้เต็มเลย
ดูดิเราสามารถขี่ยีราฟได้ปกติขี่แต่ม้าใช่ไหมเนี่ยขี่ม้าลายก็ได้ด้วยแล้วก็ขี่ยีราฟก็ได้ด้วย
เดี๋ยวพากลับไปรอบนี้คุณชาวบ้านต้องตาแตกกันแน่ๆเลย <laughs> บอกโอ้โหอะไรเนี่ยตัวเบลอเลย
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเกลอเยอะโอเค
อ้าวเฮ้ยอ้อมงานเข้า
ถึงยังถึงยัง
คุณโกเลมหายหมดเลย
อ๋อ นี่หายหมดเลยอ่ะเชือกก็หายอ่ะ
จะสร้างกำแพงปกป้องบ้านซะหน่อยไปหมดเลยเอาเชือกด้วยเหรอโอ้ไม่เชือกยังหายด้วยเหรอเนี่ยไปกันทั้งยวงเลย
อ๋อไม่เป็นไรพี่เคนถ้างั้นเราก็เก็บน้องม้าลายกับน้องยีราฟเนี่ยไว้ในคอกนี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปสร้างคอกให้น้องอยู่กันดีกว่านะ
เอาเฮ้ย งานเข้าแล้วไหมล่ะ
นี่ไงถ้าเราให้แอปเปิลทองเนี่ยน้องก็จะออกลูกนะนี่ออกมาแล้วเป็นลูกม้าลายน่ารักน่ารัก
โอ้ยเจ้าตัวน้อยโอ้ยน่ารักจังดูสิ
อ๋อน้องวิ่งเร็วน้องวิ่งเร็ว
ตัวนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยเขาวิ่งตามพ่อแม่ด้วยดูดิ
เฮ้ย ใช่เขาติดพ่อแม่ดูดิเจ้าลูกยีราฟเนี่ยก็ติดพ่อแม่เหมือนกันนะ
ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้ว
แต่แล้วตอนนี้เราก็สร้างคอกให้ยีราฟกับม้าลายเสร็จแล้ว
ไม่ใช่คอกแล้วอ้อมนี่มันไนท์ซาฟารีชัดๆเลย
อันน่าเป็นสวนขนาดย่อมให้น้องอยู่ไปก่อนเนาะ
มีภูเขาด้วย
มีน้ำตกนี่นะ
ดูดิเจ้าตัวเล็กเล่นน้ำตกใหญ่เลย
ต้องรอสักพักนะกว่าเจ้าตัวเล็กจะโตเนี่ย
ไม่ต้องโตหรอกสายเนี้ยน่ารัก
เอ้ยน้องต้องโตไม่ได้เราสตาร์ฟน้องไว้ไม่ได้มันไม่ใช่เจ้าชินชิล่าจะได้สตาร์ฟไว้ได้ไง
อย่างนี้เราต้องสร้างสัก10กรงละอ้อมจะได้เป็นไนท์ซาฟารีของจริง
งั้นต้องไปตามจับเพิ่ม <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เล่น Survivor เอาชีวิตรอดในโลกหรรษาใน mod 1.18.2 ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ mod น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย